วันนี้นะคะเราจะพามาดูกันว่าโกก๊อบหนึ่งซองค่ะ ได้ปริมาณเยอะแค่ไหน เรามาลองกันดูนะคะ ฉีกแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เทไปเลยค่ะ ว้าว โกก๊อบหนึ่งซองนะคะ ได้ปริมาณเท่านี้ค่ะ
ใครที่กำลังมองหาของขวัญของฝาก ก็อย่าลืมนึกถึงโกก๊อบ เรามีโปรดีๆมาฝากค่ะ ซื้อโกก๊อบหกห่อเพียง สองร้อย บาท เรามอบถุงกระเช้า สอง ใบนำไปใส่โกก๊อบฝากให้คุณแม่และคนที่คุณรัก โปรดีๆเริ่มวันนี้จนถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้นนะคะ จัดส่งฟรีทุกออเดอร์จ้า
ต้องโกกอบโกกอบโกกอบใช้น้ำมันรำข้าว ถ้าได้กิน
ฝากเพื่อนๆกดหัวใจ แสดงความคิดเห็น
ปลาทอดกรอบสูตรตำรับมหาชัย
รีโพสต์คลิปและกดติดตามเป็นกำลังใจให้โกก๊อบด้วยนะคะ
กรอบมาก